สวัสดีค่ะ แม่กุ้งค่ะ คุณแม่น้องกระจัง วันนี้แอบหนีลูกมาทำเพจคนเดียวนะคะ <laughs> เพราะมันเป็นเพจมันเป็นข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เขาก็ไม่ค่อยอินกับเราสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจัดการรวบหัวรวบหางเอา <laughs> ยึดเพจไปเลยก็แล้วกันเนาะ <laughs> คือเรื่องสุขภาพเนาะบางทีเราก็อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ อยากจะแชร์ให้เพราะว่ามีแฟนเพจถามมาเยอะนะคะ บางคนก็บอกว่าขอวิธีดูแลตัวเองของคุณแม่ คุณแม่แต่ละวันทำอะไรบ้าง เมนู คุณแม่ช่วยแชร์เมนูสุขภาพให้หน่อย ทานอะไรบ้างแต่ละวัน ออกกำลังกายออกยังไง วิธีทำยังไงให้หน้าใส อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ ก็มาแบ่งปันกัน เดิมทีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบเข้าใจเรื่องสุขภาพ แต่ว่าสาเหตุมาเกิดมาจากที่เราป่วยก่อนนะคะ ช่วงที่กระจ่างเด็กๆเนี่ยเป็นโรคที่แบบเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยมันไม่รู้เกิดจากอะไรอ่ะไม่ทราบว่าใครเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ดีๆก็หน้ามืด อยู่ดีๆก็วิงเวียนแบบปวดหัว แล้วก็ heartbeat rate ต่ำมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันมาจาก อาหาร มันมาจากวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตของเรา ไลฟ์สไตล์ของเรา มันมาจากการกินของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เคยเป็นก็คือเคยเป็นเนื้องอกอะค่ะ เป็นซีสต์ขึ้นแล้วก็ไปผ่า ขึ้นแล้วก็ไปผ่าอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะเราต้องไปผ่าตลอดเหรออะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นน่ะก็เข้ามาศึกษาเรื่องของการกินอาหารนะคะ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วอยากใช้ธรรมชาติช่วย ทีนี้สุดท้ายแล้วอ่ะพอเรามาดีขึ้นนะคะ ด้วยจากวิธีการธรรมชาตินี่เอง เรารู้ว่าจริงๆแล้วคือ you are what you eat นั่นเองนะ อาหารจากธรรมชาตินี่แหละเป็นยารักษาให้เราได้ดีที่สุด วันนี้หนึ่งในเมนูที่แม่กุ้งอยากแชร์ก็คือเรื่องของถั่วนะคะ ถั่วเนี่ยวันนี้จะทำเมนูถั่ว5สี หลายคนไม่เห็นความสำคัญของเรื่องการกินถั่ว ดูแล้วจะเป็นอาหารของคนสูงวัย แต่แม่กุ้งจะบอกว่าจากที่ศึกษามาเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ถั่วหลากสีเนี่ยมันมีโปรตีนสูง แต่ละหลากหลายสีเนี่ยมันก็จะมีข้อดีของแต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนกัน ทีนี้วันนี้ถั่ว5สีที่แม่กุ้งจะแชร์วันนี้ก็จะมีอยู่ 1 คือถั่วเลนทิลสีส้ม หรือถั่วเขาเรียกกันว่าถั่วเลนทิลแดงนะคะ 2 ถั่วขาว 3 ถั่วแดง 4 ถั่วลูกไก่ นะคะ แล้วก็ 5 ถั่วลันเตาผ่าซีก เรามาดูถึงคุณประโยชน์หรือว่าสารอาหารของถั่วแต่ละอย่างก่อนนะ ถั่วเลนทิลแดงเนี่ยเป็นถั่วที่มีสารอาหารสูงมาก ทั้งโปรตีน วิตามินนะคะ ไฟเบอร์ แล้วก็ธาตุเหล็ก อะไรที่มันมีสีแดงอ่ะมันจะมีธาตุเหล็กสูง แล้วก็มีโฟเลตสูง ไอ้ถั่วเลนทิลแดงเนี่ยมันเป็นอาหารของชาวอินเดีย ทีนี้เด็กทานง่ายสุดละ เนื่องจากพอมันมีโฟเลตสูงเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับเด็กๆนะคะ หรือคนที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือคุณแม่หลังคลอด อันนี้แนะนำให้ทานนะคะ มาถึงถั่วขาว ตัวนี้เนี่ยสาวๆควรจะกินเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าถั่วขาวเป็นที่รู้กันว่ามันจะให้เรื่องของโปรตีนสูง วิตามินสูง วิตามินต่างๆ มีสาร antioxidant ชะลอริ้วรอยอะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ย พวกนี้สารสำคัญพวกนี้อีกตัวหนึ่งที่มันสำคัญที่มันมีก็คือว่ามันจะช่วยเรื่องของการ block burn อย่างพวกกาแฟ อย่างกาแฟสุขภาพของนาราเงี้ยเราก็จะใช้สารสกัดจากถั่วขาวด้วยเหมือนกัน ก็ช่วย block burn ก็เท่ากับว่าเวลาเราทานแป้งอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ย มันจะมีตัวสารสำคัญเนี่ยค่ะไปช่วยบล็อกนะคะ ไม่ให้ถูกแป้งเนี่ยถูกนำไปใช้ 3 ก็คือเรื่องของถั่วแดง มันจะเป็นอาหารสุขภาพหรือเป็นขนมสุขภาพของชาวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะนิยมมาก ถั่วแดงมันจะมีทั้งถั่วแดงหลวง ถั่วแดงเล็กๆนะคะ ก็แล้วแต่เลือกทานได้หมดเหมือนกัน แล้วก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่มันมีสีแดงเนี่ย มันจะช่วยเรื่องของ ให้ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์อุ่น มันจะช่วยเรื่องของลดคอเลสเตอรอล แล้วก็เรื่องของหัวใจไขมันสูงนะคะ อันที่ 4 คือถั่วลูกไก่หรือ chickpea chickpea เนี่ยมันเพิ่งมาดังเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือสมัยก่อนนี่หาซื้อยากเหมือนกัน ก็จะเห็นตามต่างประเทศจะเป็นที่นิยมของ พวกแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพวกวีแกนเนี่ยเขาจะทานถั่ว chickpea เนี่ยแทนเนื้อสัตว์นะคะ พอด้วยความที่มันมีสรรพคุณเรื่องของแบบโปรตีนสูงเขาก็เลยเอามาทำอย่างที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะเอาพวก chickpea เนี่ยเอามาแทนเป็นเบอร์เกอร์เอามาทำเป็นเนื้อเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือว่าเอามาทำเป็นเบเกอรี่เป็นแทนแป้งสามารถที่จะเอา chickpea เนี่ยเอาไปดัดแปลงทำเมนูขนมได้นะคะ แล้วก็อันที่ 5 ที่เราเลือกวันนี้ก็คือจะเป็นถั่วลันเตาผ่าซีก ถั่วลันเตาผ่าซีกเนี่ยก็จะมีสีเขียวนะคะ พอสีเขียวก็จะมีไฟเบอร์สูงมีโปรตีนสูง แต่ถั่วพวกนี้นิดนึงก็คือว่าโดยเฉพาะถั่วลันเตาเนี่ยมันจะมีไอสาร พิวรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำหรับคนเป็นเกาต์ก็อย่าทานมากนะคะ เพราะว่ามันจะไปเร่งให้เกิดอาการปวดมากขึ้น ก็ทานได้น้อยๆนะคะ แต่ว่า มันไม่ได้ถึงกับเหมือนกับเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาดูวิธีการเลือกซื้อก่อนนะคะ ก็คือการเลือกซื้อเนี่ยให้เลือกซื้อแบบออร์แกนิก เพราะปลอดภัยจากยาฆ่าแมลง แล้วก็พวกโลหะหนักต่างๆนะคะ พวกโลหะหนักเนี่ยอันนี้อันตรายมากเพราะว่า ดินที่ไม่ใช่ออร์แกนิกเนี่ยมันเป็นดินที่มีการสะสมของพวกปรอทพวกสารโลหะหนักต่างๆอันนี้มีผลกับตับกับไตมากนะคะก็สุดท้ายที่คนเป็นมะเร็งมากมายเนี่ยเพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นพวกสารโลหะหนักในดินนี่แหละนะคะแล้วก็มีสารปนเปื้อนต่างๆพวกนี้ก็คือเวลาเราเลือกซื้อก็คือ ให้เลือกถ้ามันมีออร์แกนิกนะคะก็พยายามเลือกที่เป็นออร์แกนิกเรายอมจ่ายแพงนิดนึงอันที่สองก็คือพอเราเอาถั่วมาแล้วเนี่ยการคัดเอาเม็ดเสียออกเม็ดเสียเนี่ยเราสังเกตวิธีง่ายๆก็คือเราทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะล้างก่อนล้างน้ำเสร็จเนี่ยแล้วเราลองดูว่าถ้าถั่วเม็ดที่มันลอยเราก็เลือกออกนะคะแล้วก็3ก็คือให้ล้างสัก2น้ำเวลาเราเลือกซื้อถั่วใช่ปะก็เอาที่มัน1คือออร์แกนิก สดใหม่ ต้อง ระวังเรื่องของเชื้อราไม่เอาถั่วที่เก็บแล้วเก็บไว้นานนะคะ นี่เวลาเราก็มาคัดที่มัน ดูซิมีอะไรปลอมปนมาหรือเปล่า ทีนี้อย่างถั่วพวกเนี้ยที่สำคัญคือถ้ามันมีคุณภาพเนี่ยมันจะต้องเป็นถั่วที่มีน้ำหนัก แล้วเราก็มาคัดไอ้ที่ มัน แห้งๆอย่างเงี้ยเบาๆ เอาออก ต่อไปก็คือเอาไปล้างน้ำก่อน ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ มาถึงช่วงที่เราต้องแช่น้ำค้างคืนไว้เลย การแช่ถั่วเนี่ยอย่างน้อยให้แช่ประมาณ 8-12 ชั่วโมง เพื่อเป็นการปลุกพลังชีวิตถั่ว เป็นการกินพืชจริงๆ พืชที่ยังไม่ตาย พืชที่ยังไม่ผ่านกระบวนการ เนื่องจากมันยังมีเอนไซม์อยู่ มันก็เลย ดีกับร่างกาย เพราะร่างกายได้เอาเอนไซม์จาก raw food จากพืชผักจริงๆเอาไปใช้ ทีนี้ต่อไป1คืนผ่านไปแล้ว เรามาดูหน้าตาของถั่วว่าจะเป็นไงบ้าง ลักษณะถั่วที่มีการแช่แล้วมันจะเม็ดมันจะบานๆออก มันจะเม็ดอวบเลยค่ะ น่าทานมาก ทีนี้เรามาดูอันนี้คือแช่ทิ้งไว้1คืน นี่เม็ดมันก็จะบานออก ถ้าอย่างที่มันเป็นเมล็ด เราสามารถแช่ต่อให้ มันเป็นถั่วงอกได้ ถั่วขาวงอก ให้มันมีรากออกมานิดนึง อันเนี้ยสารอาหารมันจะสูงขึ้น โอ้ยมาดูนี่ดิ อุ้ยถั่วแดงหลวงใหญ่มาก น่ากินมากเลย เนี่ยลองดูถ้าเทียบกับถั่วขาว น่ากิน ต่อไปเป็นขบวนการของการนึ่งแล้วนะคะ เราจะเลือกใช้วิธีการนึ่งถั่วหรือต้มก็ได้ เขาบอกว่านึ่งเนี่ยคือสารอาหารคุณค่ามันยังดีกว่าต้ม ทีนี้ต้มเนี่ยด้วยความที่มันอาจจะมีน้ำด้วยมีอะไรด้วย แล้วมันทำให้เราเก็บยากอะค่ะ ทีนี้แม่กุ้งก็เลยเลือกวิธีการนึ่งเอาดีกว่านะคะ การนึ่งเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ลองมาดูเรื่อยๆแล้วก็เติมน้ำด้วยนะคะ ถั่วแต่ละชนิดเนี่ยสุกช้าเร็วต่างกัน ถั่วแดง ถั่วขาว ถั่วดำ พวกนี้ที่มันจะเม็ดแข็งๆนิดนึงเนี่ย หรือว่าถั่วลูกไก่พวกนี้จะสุกช้านิดนึงนะคะ อันนี้เราก็แยกทำ เนี่ยดูแล้วเนี่ยนึ่งแล้วเปิดมาหน้าตาหอมมากเลยนะคะ ดูน่ากิน ทีนี้เวลาพอนึ่งเสร็จใช่ไหมคะ ให้มันเย็นก่อน แล้วก็วิธีการจัดเก็บ ก็คือเราแบ่งเป็น portion เราแบ่งเก็บนะคะ คือแบ่งรับประทานอะแล้วเราก็สามารถที่จะมาดูว่า เอ้ย เดี๋ยวเมนูวันนี้เราจะทำอะไรดี เอาไปทำน้ำถั่วปั่นก็ได้ เอาไปเติมกับพวกนมอัลมอนด์แล้วก็ปั่น แล้วก็สามารถใส่พวกผงโฟกรีนเนี่ยเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ปั่นอันเนี้ยก็ดีมาก ดีกับสุขภาพเลย พวกนี้เป็น raw food หมดนะคะ เสร็จขั้นตอนการนึ่งเรียบร้อย เราจะเก็บเข้าไว้ในช่องฟรีซนะคะ แล้วก็อยากกินเมื่อไหร่ก็มากิน ทีนี้การแบ่งก็อยู่ที่เราแล้วล่ะ จะจัดสรรแบบว่าเอาไว้ต้มกิน เอา หรือว่าจะพกไปกินก็ได้ค่ะ เป็นแบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำบ่อย เอาพกไว้เวลาออกไปข้างนอก สมมุติจะกินใช่ไหมคะ เราไม่มีเวลาเร่งรีบมาก อันเนี้ยก็เป็นขนมได้ สิ่งที่ อยากเน้นให้ทานถั่วหลากสี ก็คือถั่วต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันช่วยเรื่องของเสริมฮอร์โมนในเพศหญิงนะคะ เนื่องจากว่าผู้หญิงเราเนี่ยพอเริ่มอายุมากขึ้นฮอร์โมนมันจะค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ มันจะมีผลเรื่องของมวลกระดูก เรื่องของกระดูกเปราะ คือการดูแลสุขภาพมันเหมือนกันการออมตังค์เราดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองล่วงหน้านะคะ ก็คือเราค่อยๆออมไป แล้วก็หลังจากนั้นนะเราก็ร่างกายเราก็จะมีสารอาหารเอาไว้ใช้ทุกวันนะคะ อย่าละเลย ก็วันนี้ก็จบแล้วเมนูถั่ว5สีนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะแม่กุ้งจะลองมาแชร์ ลองทำให้ดูนะคะ ก็เมนูน้ำถั่วปั่น ถั่ว5สีปั่น นะคะทีนี้ท้ายนี้อยากจะฝากพวกเนื้อหาทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคุณแม่กุ้งก็ศึกษาเองอ่านหนังสือเป็นคนที่อ่านเยอะมากนะคะ เรื่องพวกเมนูสุขภาพทั้งหลาย พวกอาหารสุขภาพ พวก วิชาความรู้เกี่ยวกับพวกสุขภาพ แล้วก็มีไปเรียนพวกแพทย์แผนไทยอะไรอย่างนี้มาด้วยค่ะ สนุกค่ะ เป็นคนที่ชอบมาก ทีนี้อยากจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งว่าเอ้ยไอ้ที่พูดมาข้อมูลวันนี้ที่พูดมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของวัยทอง เพราะว่าคุณแม่เองก็ ใกล้วัยทองแล้วล่ะ <laughs> 49 แล้วค่ะปีนี้ ทีนี้เราก็ไม่อยากมีปัญหา เราก็จะศึกษาไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชื่อหนังสือว่า 100 วิธีสุขภาพดีวัยทองนะคะ อันนี้ก็ฝากแฟนเพจที่น่ารัก ของกระจังนะคะ ลองไปหาอ่านดูนะคะ เล่มนี้ ค่ะ ท้ายนี้ Healthy is beauty สุขภาพดีไว้ก่อนนะคะ ความงามเดี๋ยวก็ตามมาเอง ขอให้เราสวยสวยตามวัยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ